วันนี้ผมได้ทั้งปลา ผมได้ทั้งหอย และผมได้ทั้งปู ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดู ก็มาดูคลิปของอุ๊ชิตับ Channel มากู้ลอบให้ท่านผู้ชม ได้ดูหลากหลายแนว หลายตัวครับ หลายตัวครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC สวัสดีทุกท่าน แล้วก็จุงกะแมวบองโปนกรุบกรุบเคลียร์เด้อบัตร วันนี้อุ๊ชิตับมากู้ลอบอยู่ที่ทุ่งนาครับ ใส่ไว้ครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีปลา มีปูเข้าไหมครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี่ครับพี่น้อง ข้าวอุ๊ชิตับกำลังแดงนะครับ ก็นัดรถไว้วันที่ 10 นะครับ เกี่ยวนะครับ วันนี้วันที่ 4 ก็อีกน่าจะประมาณอีก 5 วัน โอ้ อุ้ย เอา เหมือนจะมีตัว เหมือนจะมีตัวท่านผู้ชม นั่น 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 แล้วว่าเหมือนจะมีตัว ใส่ซุกๆ ไว้นะครับ เมื่อกี้ เอา เหมือนจะมีปลาช่อนนะเมื่อกี้นะ น้อง ใส่ อุ้ย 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 หลายตัวครับ หลายตัวครับ ไม่ต่ำกว่าสามตัวครับ นั่น นั่นครับ หนึ่ง สอง สาม เด้อพี่น้อง อุ้ย หอยเต็มเลยครับ หอยพี่น้อง ปูด้วย แล้วก็ปลาช่อนสามตัว อ่ะ นี่ครับ หาอยู่หากิน พอได้เอาไปทำน้ำพริกพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ปลาช่อนสามตัว โอ้ ปูนี่ ปูสีแดงๆ เลยพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวอุ๊ชิตับนี่ครับ เอาปลาใส่นี่ครับ ใส่ลอบ ใส่แยงคิวครับพี่น้อง ครับผม ก็เดี๋ยวอุ๊ชิตับจะใส่แยงคิวเสร็จแล้วก็จะซุกๆ ลอบไว้คืนครับ เพื่อจะได้ปลาเนาะ เพื่อวันหลังเราจะมากู้แล้วได้ปลาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยครับ วันนี้ผมได้ทั้งปลา ผมได้ทั้งหอย และผมได้ทั้งปู ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดู ก็มาดูคลิปของอุ๊ชิตับ Channel มากู้ลอบให้ท่านผู้ชม ได้ดูหลากหลายแนว วิถีชีวิตที่เราควรจะใช้เป็นแนว ปฏิบัติชีวิตที่เราควรอยู่ให้มีความสุข จะได้ไม่ต้องมีความทุกข์ อยู่ท้องไร่ท้องนา แล้วก็หาปลาเอาขาย แล้วเอาเหรียญไปหยอดกระปุก <laughs> โอเคครับผม มาร้องเพลงแรปๆ บ้าๆ ปิดท้ายคลิป โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับผม
วัดพระมีปรึง เกลียนพระโนสารา โดรูโซเซนเรียนนา ปะตานจะเรียนกีตาร์ จับเปียเซนกรุบเรียน ขมาดยัวเซินเกินเมียน ได้แค่น้องยัวใจ